Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ทุกคนครับเงียบก่อนให้อธิษฐานให้เต็มที่ครับ อยากได้อะไร ขอให้สมความปรารถนาเชิญครับ
Happy birthday to you. Happy birthday EngfaWaraha.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบอสก่อนเลยแล้วกันสำหรับเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็สำหรับเค้กต่างๆนะคะ รวมถึงการจัดงานในวันนี้ด้วย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในชีวิตหนูไปแล้ว ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ คิดว่าก็จะจับมือคู่กับองค์กรแบบนี้ไปนานๆนะคะ ตัวฟ้าเองประสบความสำเร็จก็คิดว่าเราก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะ รวมถึงขอบคุณแม่เช่นเดียวกัน แล้วก็พี่สาวด้วยนะคะ ที่รู้ว่ายังให้อยู่เฉยๆก็ไม่อยู่นะคะ ก็ยังอยากทำงาน ก็ยังอยากขายของ ก็ยังอยากอะไรเงี้ย ก็อยากให้ แข็งแรงเพื่อที่จะได้มีโอกาสอยู่ในช่วงเวลาที่พิเศษแบบนี้เป็นไปนานๆ รวมถึงพี่สาวแล้วก็หลานๆด้วยนะคะ ขอบคุณชาด้วยนะคะที่มาอวยพรแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนนี้แล้วก็ อุ๊ย โมเมนต์หยิบจับมันจะไปฟินอะไร ฮะ ชาวเน็ตจวกยับแน่ รวมถึง